พูดคุยกันนะคะกับคุณสุชัยสุดภาคค่ะ Executive Vice President ฝ่ายตราสารทุนบลจ เอ็ม เอฟ ซี ค่ะ คุณมิ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตลาดตอบรับรุนแรงมากเลยคุณมิ้ง หลังจากที่กนง.ลดดอกเบี้ยเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นจริงๆอ่ะตลาดก็ถ้าถ้าชั่งน้ำหนักกัน ฝั่งที่คิดว่าน่าจะลดเนี่ยก็เป็นฝั่งที่มีน้ำหนักมากกว่า แต่ไม่มีใครคิดเลยว่ามติจะเป็นเอกฉันท์ จนกระทั่งมติออกมาเมื่อวานนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ตลาดตอบรับบวกไปเพิ่มขึ้นไป โดยที่เราไม่ได้เห็นปรากฏการณ์ของการ sell on fact เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์หลายอย่างที่ทุกคนบอกว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอ กนง.ลดดอกเบี้ยจริงๆ หุ้นกลุ่มแบงก์น่าจะลงก็ไม่ลงแต่มาลงวันนี้ เงินบาทน่าจะอ่อนก็ไม่อ่อนก็แข็งค่าขึ้นมาอีก สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตลาดตอนนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างคะคุณมิ้ง
อ่า เอา Trend ดอกเบี้ย Trend ดอกเบี้ยเนี่ย ผมว่าในตลาดทุกคนเราคุยกัน เขาบอกว่า Trend ดอกเบี้ยเป็นขาลง ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา พูดถึงเฟดด้วย
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยบ้านเราเรียกว่าชิงปรับดอกเบี้ยลงก่อนนะครับ มันก็เลยทำให้ เออ อ่า หุ้นที่ ที่ส่วนใหญ่โดยปกติแล้วหุ้นได้รับผลประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้พวกที่ได้ประโยชน์โดยตรงเนี่ยมัน อ่า สะท้อนในทางที่ดีกว่า แต่ทีนี้อีกมุมหนึ่งก็คือมุมดอกเบี้ยของทาง ยู เอส ทาง ยู เอส เองเนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาลงเหมือนกัน อ่า ล่าสุดทางรัฐมนตรีคลังของเขาเองเนี่ยพูดว่าควรจะลงเท่านี้เท่านั้นจุดครั้งแรกควรจะลง ห้าสิบ สตางค์ด้วย ด้วยซ้ำ
อืม
อ่า ถ้าเป็นในลักษณะนั้นเนี่ย แล้วถ้าดอกเบี้ยทาง ยู เอส ลงได้จริงเนี่ย มันลงได้แรงกว่า มันทำให้ไอ้พวก risky asset หลายๆอย่างมันดี ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเวลาดอกเบี้ยของ ยู เอส มันลง Impact มันแรงกว่าของไทย แล้วเวลามันลงเนี่ย สิ่งที่ค่อนข้างจะตามกันก็คือในเรื่องของค่าเงิน ดอกเบี้ยลงค่าเงินอาจจะอ่อน ซึ่งไอ้ค่าเงินอาจจะอ่อนหรือเปล่าตรงนี้ที่ relative กับไทยมันก็เหมือนกับเงินบาทเราแข็ง มันก็เลยเห็นเหมือนว่าเออถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีฟันโฟไหลกลับเข้ามาในในไทยโดยเฉพาะไอ้
อืม
emerging market ทั้งหมดหรือเปล่ามันเลยทำให้อ่าเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันเราเลยเห็นบาทเราไม่ได้อ่อน
อืม
ผมพยายามจะตีความกลับมันน่าจะตีความได้ประมาณนี้ครับว่าเออดอกเบี้ยเราลงแต่บาทเราไม่อ่อนเพราะว่ามันคาดไปถึงว่าเดี๋ยวเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า
ค่ะ อืมที่ต้องถามย้ำกับคุณมิ้งเพราะว่าคุณมิ้งอ่ะบอกเราว่าภาพโดยรวมมาเป็นบวกนะแม้ว่าจะบอกว่าตึงๆไปแล้วเมื่อครั้งก่อนที่เราคุยกันแต่ภาพนะวันนี้ถ้าโฟลว์ยังเข้าต่อแปลว่าตรงนี้ก็ยังไม่ตึงมากนะยังสามารถที่จะหย่อนแล้วไปต่อได้หรือเปล่าคะสำหรับหุ้นไทย
ครับ อ่า คือคือมันถ้าเรามองตลาดเรามองสอง สองแบบหนึ่งถ้าเรามอง absolute เนี่ย เราอาจจะเห็นว่ามันยังถูกนะครับ เพราะว่าที่ที่เราคุยกันเมื่อครั้งที่แล้วเรายังเทรดอยู่จากลบสอง standard เป็นลบหนึ่งยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่เลย
อืม
แต่ถ้ามองในเชิงของ relative กับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา มันจากลบสองเป็นลบหนึ่งมันก็แพงขึ้น อยู่ที่ว่าเราเลือกเชื่อมุมไหนความรู้สึกเราเราเรามองไอ้ไอ้มุมไหนให้ความสำคัญกับมุมไหนมากกว่ากัน ถ้าถ้าเมื่อกี้ที่ผมฟังตอนเริ่มต้นก็คือว่าการลดดอกเบี้ยทำให้ตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีการ take profit ลงมาบ้าง คนที่ take profit อาจจะมองว่า short term หน่อย ตลาดมันขึ้นมาแรงมีการ
อืม
take profit แต่พวกที่เป็น long term กว่านั้นเนี่ยผมว่าเขาอาจจะมองไปช็อตถัดไปว่าแนวโน้มมันยังลดต่อ แล้วเดี๋ยวเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ย ฉะนั้นมันเลยทำให้การ take profit ระยะสั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตลาดลงแรง เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจที่มัน bottom แล้วมันอาจกำลังจะดีขึ้นในอนาคต
อืม
เลยทำให้เห็นภาพว่าเออมันไม่ลงแรงนะครับ
ค่ะ มิ้งให้น้ำหนักของเฟดแค่ไหน จริงๆอ่ะ ตลาดคาดว่าจะได้เห็นการลด ศูนย์จุดสองห้า ในเดือนกันยายน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่พอคุณสกอตต์เบเซนพูดเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่า อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นไปได้นะ เผอิญเขาเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยไง น้ำหนักมันเลยดูเยอะ
อ่าฮะ
<laughs> มันเลยดูเยอะมากเลย คือถ้าทิศทางแล้วก็แนวโน้มของเฟดจะลดดอกเบี้ยแล้วอาจจะลดได้รุนแรงกว่าที่ตลาดคาดเนี่ย มันจะมี Impact ขนาดไหนคะ
ผมว่าถึงแม้คุณสกอตต์เบเซนต์พูด ห้าสิบ ตังค์ตลาดก็ยังมอง ยี่สิบห้า ตังค์อยู่ดี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเซอร์ไพรส์ที่ ห้าสิบ ตังค์เนี่ยมันจะเกิดความรุนแรงจริงๆ คืออ่าหุ้นอาจจะขึ้นได้แรงครับ แต่ผมยังยังผมมองตรงนั้นเป็นเซอร์ไพรส์ถ้ามันเป็นเซอร์ไพรส์อย่างนั้นเป็นเซอร์ไพรส์บวก เราโชคดีหุ้นมันขึ้น คงไม่อยากจะคาด ห้าสิบ ตังค์ในครั้งนั้นมากกว่าคงคาดหวังแค่ ยี่สิบห้า สตางค์ดีกว่า แล้วให้มันเป็นเซอร์ไพรส์บวกมันมันรับได้
อืม
ดีกว่าไปผิดหวังถ้า ห้าสิบ ตังค์แล้วมันไม่ใช่
ค่ะ อ่านให้ตามต่อเดี๋ยว สิบเจ็ด กันยาเขาจะมีการประชุมนะคะ ในส่วนของเฟด ส่วนบ้านเรา Impact ที่เร็วกว่าที่คาดคุณมิ้งก็คือแบงก์พาณิชย์ วันนี้ประกาศลดดอกเบี้ย ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ โห เป็น เป็นแบบออกมาเป็นสล็อต สล็อต สล็อตเลยหลายแบงก์เลยทีเดียว ปกติเนี่ย
ครับ
รอบก่อนเราอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนี้นะ แต่วันนี้คือคล้อยหลังกนง.แค่วันเดียวเองอะทำไมเขาถึงลดได้เร็วขนาดนี้คะ เขาเห็นอะไร
เอ่อผมว่าเทรนด์ดอกเบี้ยมันเป็นขาลงแล้วในความความรู้สึกของผมเนี่ยเศรษฐกิจมัน bottom แล้ว ฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีอย่างถ้าพูดถึงทางแบงก์แบงก์อาจจะกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล
อืม
สิ่งระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะอาจจะเห็นภาพ เอ็น พี แอล ในในระดับหนึ่งพอสมควรแล้ว ฉะนั้นพอดอกเบี้ยมันเริ่มลงเขาอาจจะลงได้ในในระดับหนึ่งตามตาม policy rate ตาม policy rate ไป มันเป็น อ่าภาวะเศรษฐกิจมันบอกว่ามันควรจะลด แต่ว่าสิ่งที่ต้องมองต่อไปคือว่าแล้วเขาจะปล่อยปล่อยกู้หรือเปล่าต่างหากตรงนั้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องไปดูอีกทีว่า เออเขาจัดการกับปัญหา เอ็น พี แอล ได้มันไม่เป็นที่น่ากังวลมากนัก ฉะนั้นการปล่อยกู้ไปเนี่ยไม่เสียหายอีกมุมหนึ่งที่อยากให้มองก็คือว่า ถ้าสมมุติเขาเขายอมปล่อยกู้หมายความว่า เศรษฐกิจที่แย่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครยังอยู่ได้อะมันคงจะแข็งแรงพอสมควรเขาอาจจะกล้าปล่อยกู้กับกับกลุ่มนี้ก่อนก็ได้นะครับผมก็เลยมองว่าเออมัน bottom การลดดอกเบี้ยการทำให้ environment มันดีสำหรับการก้าวไปข้างหน้าต่อไปเนี่ยมันมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีอะครับผมก็เลยคิดว่าเออแบงก์ก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับเขาก็เตรียมตัวไว้เหมือนกัน
ค่ะนี่คุณมิงพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ bottom สองครั้งในในไลฟ์วันนี้นะคะ แต่ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของไตรมาสสามไตรมาสสี่ทั้งนั้นเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วบอกว่าไตรมาสสามนี่ยังอาจจะไม่ได้เห็นผลกระทบจากเรื่องของ tariff จริงจัง แต่จะเห็นในไตรมาสสี่มากกว่านี้ด้วยซ้ำคุณมิ้งไม่เป็นห่วงเหรอ แบงก์ชาติเขายังเป็นห่วงอันนี้อยู่นิดนึงนะ
อืม ผมไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า โดยโดยความรู้สึกเราอ่ะหุ้นมันสะท้อนไปข้างหน้าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น tariff เรารู้แล้วว่าเราอยู่ที่สิบเก้า หลายๆอย่างที่เลวร้ายเนี่ยตัวเลขมันบอกฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผมว่ามีการคำนวณเตรียมความพร้อมกับตรงนี้ อ่ะมัน มันนับหนึ่งได้พูดอย่างนั้นดีกว่าฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาก็นับหนึ่งว่าอะไรจะไม่ดีอะไรจะดีเขาก็คัดแยกๆไปแล้ว
อืมอืม
เขาสามารถดำเนินธุรกิจได้ต่อไปโดยที่รู้ว่าจุดไหนมันคืออะไรถามว่าห่วงไหม ตัวเลขที่จะตามหลังออกมามันอาจจะไม่ดีแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ห่วงเพราะว่าความชัดเจนมันมีมากขึ้น
ค่ะ
ส่วนส่วนตัวผมเองที่ที่ที่เล่นหุ้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมก็มองในมุมลักษณะนี้เหมือนกัน แล้วผมก็ว่าตลาดมองมุมนี้นะถ้าตลาดไม่มองมุมนี้ทำไมมันขึ้นไปแล้วล่ะในในราคาโดยที่บอกว่าไอ้ที่เลวร้ายยังยังไม่ออกมาด้วยซ้ำ มันมันมัน
อืม
มันใช้คำว่า discount ทางเราใช้คำว่า discount มัน discount ไปล่วงหน้าแล้วครับ
ค่ะอ่ะ นี่ถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวกนะ กับเรื่องที่เราเห็นความชัดเจนแล้วก็คือเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็เรื่องของ tariff ณวันนี้นะคะ มาที่เรื่องที่เรากำลังลุ้นอยู่ ร่างงบประมาณรายจ่ายปี หกเก้า วันนี้วันที่สองแล้ว คุณมิ้งคิดว่าจะมีปัญหาอะไรไหม มันน่าจะผ่าน มันน่าจะจบไหม
อ่าพูดพูดตรงๆนะครับผมก็คิดว่าเสียงก็น่าจะเพียงพอให้ผ่านสภาได้
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ ที่ผมมองว่ามันเป็นบวกอย่างเมื่อกี้ทางคุณบอกว่า
อืม
อ่าเรายังห่วงตัวเลข จี ดี พี หรือว่าอ่าตัวเลขเศรษฐกิจใน คิว สอง คิว สาม อาจจะไม่ดีอ่าร่างงบประมาณถ้าผ่านออกมาได้หมายถึงว่ามีเงินลงเข้าไปสู่ในระบบผมก็เลยมองว่าเออมันก็น่าจะเรียกว่า bottom แล้วพอเงินเข้าไปในระบบเนี่ยมันจะน่าทำให้เศรษฐกิจค่อยๆขยายตัว ดีมากดีน้อยมันก็น่าจะดีขึ้น เพราะว่ามันมีเงินเข้าไปอยู่ในระบบอะครับ ผมถึงได้บอกว่าเออผมผมผมเริ่มไม่ค่อยได้ห่วงมากนักที่ที่ที่กังวลก็คือว่า เรามองตลาดยังไง เรามองเป็น relative คือมันแพงขึ้น แต่ถ้าเกิดมองเป็น absolute หน่อยมันก็ยังถูกอยู่เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย
ค่ะ เดี๋ยวค่อยดูว่าถ้ายังถูกอยู่จะทำยังไงนะคะ อันนี้ต่อยอดกันมาเพราะว่าทุกคนบอกว่าถ้าเรื่องงบผ่าน อันนี้ก็จะสบายใจไปอีกเปลาะหนึ่ง เพราะเราจะมีวันที่ ยี่สิบเก้า บ่ายสามโมง รอเราอยู่เรื่องของการเมือง น่าจะจบไหมน่าจะจบไหมคุณมิ้ง
อือฮึ น่าจะจบนะครับ
<laughs>
ผมผมคิดว่าจบอะครับ ก็คือว่ามีการตัดสินแล้วจะอยู่ต่อจะเปลี่ยนตัวหรืออะไรแล้วแต่มันมันก็เหมือนกับเรื่อง
ค่ะ อืม
tariff อะครับ มันได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ จะได้ไม่ต้องมานั่งรออะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อ่ะ
เราเราเราพวกเราไม่ค่อยชอบรอ เราต้องการความชัดเจนแล้วเราจะได้นับหนึ่งเดินหน้าต่อ ผมคิดว่ามันจบแล้วมันก็นับหนึ่งเดินหน้าต่ออะครับ
ค่ะ ถ้าหุ้นไทยยังถูก และประเด็นที่เป็นความเสี่ยงที่เรา concern ก่อนหน้านี้จบ จากนี้ไป
อืม
เราทำยังไงดีคะ เราวางแผนจัดการยังไงดีกับพอร์ตการลงทุนของเรา
เอ่อ อย่างอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมก็จะมีมีความคิดเหมือนกันนะครับ ตอนที่หุ้นขึ้นแรงๆ ผมก็จะมีการ take profit บ้างอะไรบ้าง
เอ่อมี trim ออกไปบ้าง
แต่ว่า ใช่ๆแต่อย่างที่ทำอย่างที่บอกว่า เราเราเราเลือกได้ เราไม่จำเป็นต้อง take profit กับหุ้นทุกตัวในพอร์ต หรือลดน้ำหนักในพอร์ตให้ลงมากๆ เราเลือกตัวที่เราคิดว่าเออตัวนี้มัน fully value แล้วจริง ๆ หรือมันมันแพงแล้วจริง ๆ เราก็มีการ trim ออกบ้าง เราเลือกตัวที่คิดว่า ครั้งแรกที่เราเคยคุยกัน ผมเคยพูดว่าอะไรถึงก่อนทำก่อน ถ้าเกิด
อืมอืม
Index ถึง target เราก็ลด เป็นถือ cash บ้าง แต่ถ้า Index ไม่ถึง target แต่หุ้นบางตัวถึง target เราก็ลดบ้าง ผมคิดว่าวิธีจับจัดการกับพอร์ตควรจะเป็นในลักษณะนี้มากกว่าครับ คือคือคืออย่ารอภาพรวม อ่าหุ้นบางตัวที่มันแพงแล้วจริง ๆ เราคิดว่าเรารับไม่ได้เราว่า เราควร take profit ผมก็คิดว่าขายตรงนั้นก่อนได้ แต่ว่า overall ของพอร์ต ถ้ามุมผมที่ผมบอกว่า ผมยังมองว่ามันมีโอกาสไปต่อได้ ฉะนั้น take profit ก็อย่าทำให้มันถือหุ้นน้อยจนเกินไปครับ
อืมคุณมิ้งณระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มีหุ้นที่เต็มมูลค่าแล้วเหรอสำหรับหุ้นไทย
เอ่อ ถ้าไปเลือก คือคือเต็มมูลค่ามันก็แล้วแต่แล้วแต่แต่แต่คนนะครับ ผมผมคงเอ่ยชื่อหุ้นไม่ได้ อย่างห้นบางตัวที่ผมคิดว่า
อืมุ
valuation มันตรงเนี้ยมันตึง ถ้าผม overweight ผมอาจจะขายเป็น neutral อาจจะคิดว่าตลาดภาพใหญ่ยังไปต่อ ผมคงไม่ underweight มัน คือมันก็เป็น tactic เล็ก ๆ น้อยๆที่เราจัดจัดจัดสรรพอร์ตตรงนี้ได้ครับ ไม่ใช่ว่าพอมันแพงเราต้องขายทิ้งไม่เอา มันมันไม่ใช่ เพราะว่ามันอาจจะมีคนที่มองว่าถูกมาทำให้มันแพงขึ้นไปอีกก็ได้ แต่ในมุมเราอ่ะเราควรจะมีการป้องกันความเสี่ยงลดน้ำหนักบ้างก็ยังดีครับ
อืมอ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะว่ามันจะมันขอขอเจาะลึกนิดนึงแต่ว่าพองบการเงินไตรมาสสองออกมาคุณมิ้งวันนี้วันสุดท้ายแล้ว เราเห็นอะไรในงบไตรมาสสองบ้างมันจริงๆอ่ะตลาดคาดว่าไม่น่าจะดี
ครับ
แต่ว่าบางตัวก็ดีนะ แม้ว่าจะดีน้อยกว่าที่คาดไปบ้าง แต่ว่าโดยสรุปในภาพรวมอ่ะคุณมิงคิดว่าผลออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับงบไตรมาสสอง
อ่าผมผมก็ลอง survey กับคนในวงการว่าเออไตรมาสสองเนี่ยเราจะเรียกว่างบเป็น bottom ได้ไหม
<laughs> ได้ไหมคะ
เขาก็บอกว่าไม่
ว่า
เขาบอกว่าเออมันยังไม่ดีขึ้นนะผมก็บอกว่าแล้วไตรมาสสามล่ะเราคิดยังไงเราประมาณการยังไงเขาบอกว่าไตรมาสสามก็อาจจะคล้ายๆไตรมาสสองมันก็คือ
อืม
flat ผมก็เลยจะบอกว่าโดยส่วนตัวผมเองผมก็ยังเรียกว่าไตรมาสสองอาจจะเป็น bottom ไตรมาสสามอาจจะยังไม่ฟื้นแต่มันคงไม่ใช่ต่ำกว่าไตรมาสสอง
อืม
แล้วเมื่อกี้ทางคุณบอกว่าเออบางตัวมันออกมาดีกว่าที่คาดด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ confirm view ผมด้วยซ้ำว่าเออมันไม่เลวร้ายนะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละต่ำอ่า bottom แล้วจริงๆอยู่ที่ว่าจะฟื้นได้เมื่อไหร่มันก็อยู่ที่นโยบายเศรษฐกิจ environment อะไรหลายๆอย่างครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าถ้ามันจะเรียกว่าทรงๆนะถ้าฟังจากคุณมิงคือทรงๆไปจนถึงไตรมาสสามเราก็อาจจะไม่ได้เห็นการปรับ
ครับ
อี พี เอส ของตลาดขึ้นใช่ไหมมันก็จะทำให้ upside เราก็จำกัดอีกอยู่ดีนะแม้ว่าเราจะเข้าเราจะรู้สึกว่าหุ้นมันถูก
มัน มันก็เป็นเรื่องตลกเป็นเรื่อง tricky เหมือนกันนะครับที่ที่ทุกครั้งพอใกล้สิ้นปีเราจะไปใช้ อี พี เอส ของปีถัดไป
อืม
ถึงแม้เราไม่ได้ปรับตัวเลข อี พี เอส ของปีนี้นะครับแต่ว่าปีหน้าถ้ามันดีขึ้นบางทีเราก็ roll over หรือไปใช้ index target ของปีถัดไปถ้าเวลาของช่วงครึ่งปีหลังมันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ
แต่นี่มัน
ผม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 คิดว่าเป็นเป็นลักษณะนี้ได้ถึงแม้เราจะไม่ได้ปรับปีนี้ครับ
<laughs> งั้นแปลว่าแนวโน้มจากนี้ไปเท่าที่ฟังทั้งหมดเลยนะคะก็คือเราน่าจะน่าจะทริมหุ้นที่เต็มมูลค่าออกได้แต่ไม่ใช่ขายทั้งหมดเพราะดูจากภาพรวมของหุ้นไทยแล้วเนี่ยโอกาสยังมีอยู่เพราะหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดก็ยังอยู่ในโซนที่ถูกและถ้าเราเราประเมินจากภาพรวมความเสี่ยงที่มันลดน้อยลงไปแล้วแม้ว่า
ครับ
อี พี เอส ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปรับแต่ถ้าเกิดว่าในปีหน้าทุกอย่างมันดีขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะปรับแปลว่าจากนี้ไปเราน่าจะกลับมาใช้กลยุทธ์ซื้อแล้วถือลงทุนระยะกลางถึงยาวได้แบบนั้นไหมคะเพราะที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกคน
ผมมองเป็น
trading หมดคุณมิง
ผมผมมองเป็นภาพนั้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดอกเบี้ยก็อยู่ต่อคิวจะลงเรื่อยๆอยู่โดยเฉพาะดอกเบี้ยใหญ่ของคือทาง ยู เอส ซึ่งเราก็เห็นภาพอยู่ว่ามันจะค่อยๆลงแล้วดอกเบี้ยเขาสูงมากๆรูมการลงของเขามีเยอะกว่าของเราด้วยซ้ำอย่างอย่างคุณสกอตต์เบเซนต์บอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รูมมีถึงขนาดนั้นผมก็เลยบอกว่ามันก็ทยอยลดไปเรื่อยๆจนถึงปีหน้าฉะนั้น ใน short term อาจจะ cut แล้วหุ้นไม่ลง กลายต้องกลายเป็นต้องซื้อคืนหรือเปล่า
อืม
วิธีก็คืออย่างที่ผมก็เลยบอกว่าเอองั้นก็
ค่ะ
trim บ้างในบางตัวที่เราคิดว่าเราเรารับไม่ได้กับราคานี้ อย่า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  trim เยอะจนเกินไปอาจจะต้องซื้อกลับในราคาที่แพงขึ้นนะครับ
อืมอ่ะถ้าอย่างนี้ขอ sector ที่คุณมิงคิดว่าเป็น sector เป้าหมายนะ จากนี้ไปเราควรที่ต้องกลับมาโฟกัส sector ต่างๆ เหล่านี้มี sector อะไรบ้างคะ
ถ้าถ้าอย่างในใน short term ที่ที่ที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่า หุ้นที่ได้ผลบวกจากตัว เทรนด์ของดอกเบี้ยขาลง
อืม
นะครับ ซึ่งก็เป็น short term หน่อย
ค่ะ
แล้วใน long term หน่อย ซึ่งผมเรียกว่าผมแทบจะพูดทุกครั้งแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ก็คือหุ้นที่เกี่ยวกับอ่า domestic consumption
อืม
อย่างอย่าง พี อี มันลงมาจาก สามสิบ เหลือ สิบห้า มันหายไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อ่า growth มันยังมีมันยังมีอยู่แต่มันมีแบบเตี้ยๆ แต่สิ่งที่ทำให้มันยังไม่กระตุกขึ้นก็อาจจะยังไม่มี catalyst ซึ่งผมก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจมันน่าจะค่อยๆดีขึ้น ก็เลยคิดว่าตรงนั้นถ้ามันดีขึ้นจริงมันจะเป็น catalyst ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ rebound กลับขึ้นไปได้ อาจจะไม่จำเป็นต้องกลับไปที่เก่า แต่คงขึ้นได้บ้างเพราะมันยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นสรุปคือถ้าเป็น short term เนี่ยที่ได้ผลบวกจากดอกเบี้ยที่เป็น long term หน่อยก็คือผลบวกจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ก็คือตัว domestic consumption
อืม คุณมิ้งอ่ะต้องบอกคุณมิ้งมีมีมุมที่สวนกับส่วนใหญ่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเศรษฐกิจจะกลับมาได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะแปลว่าเราเราอาจจะต้องเป็น contrarian นะ ซื้อกลุ่ม domestic consumption ไว้ก่อน เพื่อลุ้นกับว่าในอนาคตภาพรวมของเศรษฐกิจจะเติบโตขึ้น
อันผมผมขอติดตลกหน่อยได้ไหมครับ ผมพยายามไม่เรียกตัวเองว่าเป็น contrarian เพราะว่าผมเรียกตัวเองว่าเป็น proactive มากกว่า
อ่าอ่า
ก็คือเราพยายามคิดว่าเราทำก่อนคนอื่น เราคงไม่ได้จงใจทำสวนคนอื่นเฉยๆอ่า
อืม ค่ะ เดี๋ยวนะ ให้คุณผู้ชมฟังคุณมิ้งนะ เพราะว่าคุณมิ้งเป็นคนแรกเลยเท่าที่ได้สัมภาษณ์มาที่คุณมิ้งบอกว่าเนี่ยหุ้นบวก มองขอมองสวนตลาดตั้งแต่ตอนนั้นนะว่าหุ้นจะขึ้นแล้วก็ขึ้นจริงด้วย อ่ารอบนี้รอบนี้ยังไงคะ proactive ยังไง
อ่า ก็อย่างที่เอา tariff tariff เรารู้เรื่องแล้วว่าตกลงเป็นที่ สิบเก้า ฉะนั้นผู้ประกอบการทั้งหลายหรือใครก็แล้วแต่ก็คงมีการปรับตัวว่าจะทำยังไง จะหาตลาดใหม่เพิ่มเติมนอกจาก ยู เอส หรือเปล่า ฉะนั้นเราจะเห็นการปรับตัวตรงนี้ แล้วมันจะทำให้เดินหน้าไปได้ แน่นอนในช่วงระยะแรกๆ มันอาจจะมีอุปสรรคเนื่องจาก tariff ทำให้ผลประกอบการอาจจะแย่ลง แต่ว่าเรารู้กันแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาหาทางปรับตัว แล้วถ้าดูให้มัน ยาวขึ้นหน่อย longer term หน่อย เราจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าเขาอาจจะค่อยๆดีขึ้น เมื่อมันดีขึ้นในตรงนั้นกลับมาที่บ้านเราผลกระทบของ tariff มันก็คงมีผลกระทบกับ domestic consumption ในประเทศเหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่โดนก็คือเรื่องของความไม่นิ่งของการเมืองเรา ซึ่งผมก็คิดว่ามันใกล้จะจบแล้ว
อืม
มันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน คงต้องรอดูรัฐบาลต่อไปหรือว่า ทุกอย่างจบรัฐบาลจะเดินหน้าต่ออะไรยังไง ซึ่งมันก็จะค่อยๆดีขึ้นอีก พอเป็นในลักษณะนี้เนี่ย ผมว่าทุกอย่างมันดีขึ้นอ่ะ domestic consumption มันจะค่อยๆดีขึ้น อันหนึ่งก็คือ confidence จะเกิดด้วยว่า เออ เราไม่ได้มีอะไรข้างหน้า ซึ่งมันดูเลวร้ายแล้วนะ มันจะค่อยๆดีขึ้น พอมันเกิดผมว่า domestic consumption มันจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นมา อีกมุมหนึ่งที่บอกไปก็คือว่า มันเป็นอันเดียวที่ไม่มี catalyst ทำให้ valuation มันไม่ได้กลับขึ้นไปเหมือนหลายๆ sector ที่เริ่ม
อืม
rebound แต่เราไม่เห็น consumption rebound มันอาจจะเป็น sector สุดท้ายที่จะ rebound ในรอบนี้ก็ได้ แต่อาจต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า catalyst ยังไม่เกิดเศรษฐกิจเรายังไม่ฟื้นแต่ผมคิดว่ามันจะค่อยๆฟื้น
อืม อืม อันนี้เป็นมุมชัดเจนให้คุณผู้ชมได้เห็น แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่ามุมของคุณมิ้งสอดคล้องกับมุมของคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ทำการบ้านเพิ่มเติมสำหรับ domestic consumption นะคะ แม้ว่าเอาจริงๆนะคุณมิ้ง เราก็ยังรู้สึกแบบเราก็ยังไม่ค่อยอยากจะควักเงินออกจากกระเป๋าเท่าไหร่นะ <laughs> นะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะ
คือ คือมันก็แล้วแต่กลยุทธ์บางคนก็อาจจะยอมจ่ายแพงหน่อย แต่เห็นมันขึ้นก่อนแล้วยอมจ่าย
ค่ะ
แต่แต่ที่ผมพูดก็คือผมพูดวิวผมคิดว่าเออเราจ่ายแล้วถ้าเรารอได้อะผมว่าบางทีการรอมันอาจจะอึดอัด
อืม
แต่เวลาได้ผลตอบแทนเนี่ยอ่ามันน่าจะได้อะไรที่เยอะกว่ากับกับตรงนั้นครับ
ค่ะ
ก็อย่างตอนที่ที่อ่าเจอพันต้นๆแล้วทุกคนกลัวผมบอกว่าเออควรจะซื้อนะแล้วก็นั่งรอจนเหตุการณ์สงบแล้วมันจะ
อืม
rebound ได้อ่ามันผมก็ไม่ได้บอกว่าเออมันใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเดินหน้าไปได้มันอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่าที่เราอยากได้ไปหน่อยแต่ว่าจริงๆมันก็สรุปเร็วนะครับจากเมษาจนถึงตรงนี้ สามสี่ เดือนเองมันก็ไม่ได้นานจนเกินไป
อืม
ก็เลยคิดว่าเออมันก็คุ้มนะที่ที่ที่ทำและถ้ารอได้ครับ
ค่ะ เราจะไม่มีความเสี่ยงใหม่ๆใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ทรัมป์กับปูตินจะเจอกัน เราจะไม่ต้องเจออะไรที่มันเป็นปัจจัยแบบเหนือความคาดหมายใช่ไหมคะ
คือคือมันก็จะเหมือนกับถ้าเจอกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องมันก็กลับไปเป็นปัจจุบันอยู่ที่ที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุยรู้เรื่องมันก็จะเป็นเซอร์ไพรส์บวกนะครับ
อืมอืม
ผมก็ยังพยายามอยากจะให้มองโลกในในแง่ดีดูเพราะว่าไอ้ที่มันไม่ดีเนี่ยมันมันเกิดไปแล้วอะครับ
อืม แล้วตลาดชอบความชัดเจนด้วยนะคะ ถ้าทุกอย่างชัดเจนอย่างที่คุณมิ้งบอกว่าพอมันจบ เมื่อกี้จะพยายามถามว่าทุกอย่างจะจบไหมนะ คุณมิ้งเชื่อว่ามันจะจบนะ ถ้าทุกอย่างมันจบ แล้วทุกอย่างมันชัด จริงๆในตลาดหุ้นชอบความชัดเจนนะคะ ก็เอาเอาละค่ะ
ขอขอ ขอแก้นิดนึงทุกอย่างน่าจะค่อยๆดีขึ้นครับอาจจะไม่จบ
<laughs> โอเค ค่อยๆดีขึ้นก็ถือว่าเป็นประโยคดีแล้วค่ะ เป็นประโยคเด็ดละ
ครับ
คุณผู้ชมก็ค่อยๆแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง mindset ในเรื่องของการลงทุนคือ ถ้าเราเครียดเราแบบ เราคิดทุกอย่างเป็นแง่ลบหมดอะเราจะทำเรื่องของการเราจะวางแผนในเรื่องของการลงทุนยากสักนิดนึงแต่ลองเอา mindset ของคุณมิ้งวันนี้ไปลองดูนะคะ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าสุดท้ายแล้วสอดคล้องกัน คุณผู้ชมก็ทำการบ้านเพิ่มเติมและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม domestic consumption เดี๋ยวจะไปทำด้วย อันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณมิ้งมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ